สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้มาปลูกไชเท้าฤดูฝนกันนะคะ ไชเท้าหรือว่าผักกาดหัวนั่นแหละค่ะ ใช้ใบไม้สดหรือใบไม้แห้งรองก้นกระถางก่อน เพื่อเป็นการระบายน้ำและเพื่อป้องกันดินไหลออก ใส่เปลือกไข่ตากแห้งลงไปนะคะ เพื่อเพิ่มแคลเซียมให้กับผักกาดหัว และเปลือกไข่มีกำมะถันอ่อนๆ ช่วยไล่มดและแมลงและหอยทากไม่ให้มาใกล้กับกระถางผักของเราค่ะ ดินปรุงปลูกก็เป็นดินร่วน1ส่วน ขุยมะพร้าว1ส่วน ปุ๋ยหมักจากเศษอาหาร1ส่วน แกลบ1ส่วนค่ะ1ต่อ1แล้วก็ใส่ลงไป ในอนาคตถ้าดินยุบเราก็เติมดินได้นะคะ กระถางที่ใช้ปลูกใช้กระถาง8นิ้วขึ้นไปค่ะ ก็ปลูกกระถางละ3เมล็ดก็พอ ถ้าปลูกเยอะหัวจะไม่โตนะคะ แล้วก็รดน้ำค่ะ รดน้ำวันละ1ครั้งทุกวันนะคะ ถ้าฝนตกก็ไม่ต้องรด ถ้าฝนตกครั้งสองครั้งนี่ไม่เป็นไร ถ้าฝนตกเยอะๆเนี่ย ติดกันเป็น 4-5 วันเนี่ย ยกกระถางเข้าร่มหน่อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวผักกาดหัวจะเปื่อยตายได้ค่ะ ช่วงระหว่างที่ปลูกก็บำรุงด้วยปุ๋ยหมักจากเศษอาหารหรือปุ๋ยคอก 2 อาทิตย์ต่อครั้ง แล้วก็รดน้ำหมัก 7 วันต่อครั้ง อาจจะเป็นน้ำหมักพุงปลา น้ำหมักชีวภาพ น้ำหมักหน่อกล้วยต่างๆนะคะ ถ้ามีเพลี้ยรบกวนก็รดด้วยน้ำหมักสมุนไพรค่ะ ผักกาดหัวกระถางนี้ปลูกในกระถาง 11 นิ้วค่ะ เนี่ยหัวกลางเนี่ยโตแล้วพร้อมกินแล้วนะคะ ปลูกร่วมกับสับปะรดค่ะ ผักกาดหัวนี่ปลูกง่ายนะคะ เนี่ยปลูกร่วมกับสับปะรดก็ได้กินก็เป็นหัวนะคะ ผักกาดหัวนะคะ ที่ปลูกช่วงปลายฤดูร้อน เดี๋ยววันนี้จะเก็บไปแกงจืดค่ะ แกงจืดใส่สาหร่ายทะเลแล้วก็ใส่ผักชนิดอื่นด้วย ผักกาดหัวนี่ดีอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเราปลูกเองเนี่ย ก็ที่หนึ่งเลยก็คือปลอดสารพิษ อันที่สองก็คือใบของผักกาดหัวเราสามารถทำกินได้นะคะ นำไปแกงจืดก็ได้ แกงส้ม แกงเลียง ผัดน้ำมันหอยได้หมดเลยค่ะ แล้วก็ลวกจิ้มน้ำพริกก็ได้ค่ะ ผักกาดหัวมีอายุการเก็บเกี่ยว 45-60 วันค่ะ วันนี้จะแกงจืดหมูสับ จะเก็บผักกาดหัว ไปแกงจืดหมูสับหน่อยค่ะ เก็บทีละหัว นี่หัวนี้ หัวโตที่สุดนะคะ หัวอ้วนๆเลยค่ะ ปลูก กระถางใหญ่ๆ 11 นิ้วเนี่ย ปลูกแค่3เมล็ดก็พอ3ต้นนะคะ ล้างให้สะอาด เห็นไหมคะ ใบก็ไม่มีรสขม แกงจืดได้ เดี๋ยวจะนำใบไปแกงจืดด้วย ใบที่ไม่สวยก็เอาไปทำปุ๋ย ใบที่สวยๆก็นำไปแกงจืดได้ ค่ะ เดี๋ยวไปแกงจืดกันค่ะ หั่นใบให้เป็นท่อนประมาณ2นิ้วเพื่อนำไปใส่แกงจืด แล้วก็ ปอก หัวผักกาดค่ะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆพอคำ ต้มน้ำให้เดือด แล้วก็ใส่กระดูกหมูลงไปตุ๋นนะคะ พอน้ำเดือดเสร็จปุ๊บ ก็ผ่อนไฟตักฟองออกค่ะ เกลือค่ะ ใส่เกลือลงไปน้ำซุป ซอสถั่วเหลือง นิดนึง ซีอิ๊วขาวหน่อยนึง วุ้นเส้น เป็นวุ้นเส้นแห้ง นำไปแช่น้ำประมาณครึ่งชั่วโมงก็ได้ แล้วก็นำมาตัดให้เป็นท่อน ประมาณท่อนละ 1-2 นิ้ว แล้วก็เอามาคลุกร่วมกับหมูสับ ใส่เกลือลงไป ซอสถั่วเหลือง ซีอิ๊วขาว สามเกลือค่ะ ตำร่วมกันกระเทียมพริกไทยรากผักชี คลุกคลุกคลุกนะคะ คลุกให้เข้ากัน หมักไว้ 15 นาทีค่ะ ใส่ผักลงไปผักที่หั่นนะคะ ถ้ามีผักอย่างอื่นเราก็นำมาใส่ด้วยก็ได้เช่น ฟักเขียว ใบตำลึง ผักกาดขาว ใส่ร่วมได้หมด เราก็ตุ๋นจนผักเปื่อย แล้วก็ปั้นหมูสับ เป็น ก้อนกลมๆเล็กใหญ่แล้วแต่ชอบ แล้วก็จะมีวุ้นเส้นอยู่ในหมูสับด้วย จะทำให้ หมูสับเด้งนิ่ม กินอร่อยลิ้นนะคะ น้ำเดือดแล้ว ใส่สามเกลือลงไปกระเทียมพริกไทยที่แบ่งไว้สักครู่ น้ำซุปจะได้หอม ผักเริ่มเปื่อยแล้ว หมูเริ่มสุกแล้วก็ใส่ สาหร่ายทะเล สาหร่ายทะเลนี้ใส่ตอนเจ้าขึ้นนะคะ พอน้ำเดือดผักเปื่อยแล้วหมูสุกแล้วใส่สาหร่ายทะเลลงไปพอใส่สาหร่ายทะเลลงไป รอให้เดือดสักแป๊บหนึ่งนะคะ รอให้เดือดสัก 2-3 นาที ก็จะกินได้แล้ว สุกแล้วค่ะ เดือดเต็มที่แล้ว แกงจืดหมูสับเนื้อนุ่มๆเนื้อหมูสับนุ่มๆเพราะใส่วุ้นเส้นลงไปด้วย ก็ตักไปกิน อร่อย เป็นแกงจืดที่เมนูสุขภาพใส่ ผักปลอดสารพิษนี่ค่ะแกงจืดน่ากินนะคะ เหมาะสำหรับผู้สูงอายุแล้วก็เด็ก เล็ก เนี่ยดีมากเลย ผู้ใหญ่ก็กินได้นะคะ อร่อยค่ะ วันนี้แม่มะลิซ้อนขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อน หากคิดว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ